เปิดตัวมาให้เรายลโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ realme สิบสาม Pro ห้าจี และก็ สิบสาม Pro Plus ห้าจี ครับ รุ่นใน segment ที่เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเปิดตัวมาเยอะกันพอสมควรครับ ใน rate ราคาหมื่นกลางๆ แต่รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมจุดเด่นที่ได้เซ็นเซอร์เป็นตัว SONY รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมกับระบบภาพ Hyper Image Plus และก็ Next เอ ไอ ตามสโลแกนของ realme นั่นเองครับ ถ้าพูดถึงงบนี้ไม่ต้องพูดถึงสเปคให้มันเยอะแยะมากมายครับ ไปดู เอ ไอ ดีกว่าว่ามันจะน่าสนใจแค่ไหนไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go มาเริ่มด้วยเรื่องของการดีไซน์กันก่อนดีกว่านะครับ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับโมดูลการดีไซน์ที่เป็นวงกลมขนาดใหญ่นะครับ ด้านหลังเนี่ยพร้อมแถมโลโก้ Hyper Image Plus มาด้วยนะ ฝาหลังเนี่ยมีการดีไซน์โค้งรับกับตัวมือนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการออกแบบร่วมกับพิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์นะครับที่บอสตัน โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดของคลูดโมเนตนั่นเองนะครับ และฟีเจอร์ที่กลายเป็นจุดเด่นของงบประมาณนี้แล้วนะครับก็คือฟีเจอร์ เอ ไอ นะครับที่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลาย ๆ แบรนด์นะครับโอ้โหยัดสเปคเกี่ยวกับ เอ ไอ เข้ามาเยอะมากฟีเจอร์ เอ ไอ เข้ามาเยอะมาก ๆ เลย เช่นเดียวกันกับ realme ครับ realme สิบสาม Pro ห้าจี และ สิบสาม Pro Plus ห้าจี รอบนี้มากับฟีเจอร์เด่นอย่างแรกเลยคือ Hyper Image Plus ครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้คือระบบประมวลผลภาพโดย เอ ไอ ครับ มีการปรับจูนโดย Adam Waldetz นะครับ ซึ่งเป็นศิลปิน Visual Effect เจ้าของรางวัลออสการ์นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นภาพที่ประมวลผลออกมา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าแน่นอนมีการปรับจูนเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ ถ่ายปุ๊บเนี่ยจะมีจังหวะให้เราสามารถปรับจูนนะครับภาพออกมาให้มันได้สวยมากขึ้นนะครับโดยใช้ เอ ไอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง realme ก็ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมี เอ ไอ เบลอหลังให้สมจริงนะครับ เอ ไอ สีผิวเที่ยงตรงนะครับในทุกสีผิวนะฮะไม่ว่าคุณจะถ่ายเป็นคนสีผิวไหนนะครับทาง เอ ไอ ก็จะมีการ gen ให้เป็นสีผิวนั้นเลยนะครับมีการซูมขณะการถ่ายวิดีโอนะครับปรับภาพเบลอให้คมชัดเมื่อซูมมี เอ ไอ ปรับหน้าคนให้ชัดนะครับเมื่อถ่ายภาพกลุ่ม ลบวัตถุส่วนเกินอันนี้ต้องมีแน่นอนนะครับหลายๆแบรนด์มีรุ่นนี้ก็มีเช่นกันนะครับซึ่งถือว่า เอ ไอ ในรอบนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับใส่มาเยอะจริงๆ มาดูความเหมือนและความแตกต่างของ realme สิบสาม Pro แล้วก็ Pro Plus กันดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องของการดีไซน์ต้องบอกว่าเหมือนกันเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยมาพร้อมกับจอโค้งนะครับเป็น ทรีดี โอ แอล อี ดี ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus มาพร้อม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับพร้อมรองรับระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ นะครับที่จะช่วยถนอมสายตานะครับในการใช้งานของเรา แล้วก็มีความสว่างสูงสุดนะครับสำหรับหน้าจออยู่ที่ สองพัน nits นะครับแน่นอนว่าสู้แสงแดดเมืองไทยได้สบายมากๆ และแถมยังรองรับการประมวลผลภาพแบบ Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ ด้วย ในด้านของชิปเซตประมวลผลนะครับ มีการอัปเกรดจาก realme สิบสอง Pro และก็ Pro Plus นะครับ มาเป็นตัว Snapdragon เจ็ดเอส Gen สอง นะครับ ซึ่งแน่นอนตัวเนี้ยก็ถือว่าไล่ๆเลี่ยกันในงบประมาณนี้แหละ เพราะว่าแน่นอนมันอาจจะไม่ได้โดดไปกว่ารุ่นอื่นๆในงบเดียวกันนะครับ ที่เปิดตัวมาล่าสุดหรือกำลังที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้เนี่ย ผมว่าสเปคเนี้ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์base base นะครับ เน้นใช้งานทั่วไป ถ่ายภาพเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เน้นเล่นเกมเวอร์ขนาดนั้น แต่ถามว่า เจ็ด เอส Gen สอง เล่นเกมได้ดีแค่ไหนก็ก็ถือว่าพอๆกับตัว Samsung Galaxy เอ ห้าสิบห้า อะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เล่นดีกว่าตัว realme สิบสอง และกัน การรองรับการเชื่อมต่อนะครับเป็น Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง ทั้งคู่เลย ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้ความจุมาเท่ากันคือ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในด้านของฟีเจอร์พิเศษอื่นๆเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอเลยนะ แล้วก็รองรับระบบ Hi-Res Audio มีการกันน้ำกันฝุ่นได้เต็มที่สุดๆถึง ไอ พี หกสิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการทนทานต่อแรงกระแทกได้มาตรฐาน เอส จี เอส ห้า ดาวกันเลยนะครับ ถ้าได้มาตรฐานระดับนี้เนี่ยทาง realme ก็บอกว่าทนทานต่อการตกกระแทกบนหินแกรไนต์นะครับได้ราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะครับแบบสูงเท่ากับคนหนึ่งตกลงมาเลยนะ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ ครั้งนี้ก็ถือว่าแบบกล้ารับประกันว่ายังไงก็ไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับรุ่นนี้รันมาด้วย realme ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับบน Android สิบสี่ นั่นเองนะครับทีนี้มาดูความแตกต่างกันบ้างดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับในด้านของ realme สิบสาม Pro ห้าจี นะครับตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลักนะครับที่เป็น SONY แอล วาย ที หกร้อย นะครับซึ่งก็จะได้ขนาดนะครับในความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็พร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide อีก หนึ่ง ตัวนะครับมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับมุมกว้างอยู่ที่ราวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง องศา ส่วน realme สิบสาม Pro Plus นะครับแตกต่างกันตรงที่ว่าตัว main หลักเนี่ยจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็มีเลนส์ Periscope เสริมขึ้นมานะครับซึ่งเป็นเลนส์ที่เซ็นเซอร์เดียวกันกับตัวกล้องหลักของตัว realme สิบสาม Pro แน่นอนว่า สิบสาม Pro Plus กล้องจะดีกว่ามากๆนะครับโดยตัว main หลักนะครับจะมาพร้อมกับกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์เป็น SONY แอล วาย ที เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง SONY ซึ่งได้ความละเอียดสูงสุดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับพร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส เหมือนกับเลนส์ Periscope นะครับที่เป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับตัว realme สิบสาม Pro Plus ที่เป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับ SONY แอล วาย ที หกร้อย ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับสามารถซูม Optical Zoom ได้อยู่ที่ สาม เท่า และ Digital Zoom ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากันเลยนะ ซูมแบบไกลๆเนี่ยไว้ใจ realme ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีกล้อง Ultra Wide มาอีก แปด ล้านพิกเซลนะครับมุมกว้างเดียวกันกับ สิบสาม Pro เลย ส่วนในด้านของงานวิดีโอยังไม่มีการ confirm อย่างแน่ชัดนะครับแต่นี่อ้างอิงจาก จี เอส เอ็ม Arena มานะครับว่าหลักๆเนี่ยตัวนี้คาดว่าจะถ่ายได้อยู่ที่ประมาณ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรุ่นนี้เข้าไทยจะ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ไหมก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับความจุแบตเตอรี่อย่างที่บอกไปว่าเท่ากันคือ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ใช่ไหมครับแต่ชาร์จเร็วเนี่ยจะต่างกันนะโดยที่ realme สิบสาม Pro นะครับจะให้มาอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เป็น Super VOOC เหมือนกันกับ realme สิบสาม Pro Plus นะครับที่จะได้มาอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเครื่องนะครับมีการต่างกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากวัสดุและก็ในเรื่องของการดีไซน์ต่างกันอยู่แค่นิดเดียวจริงๆครับคือนิดเดียวจริงๆโดยที่ realme สิบสาม Pro ห้าจี นะครับวัสดุหนังเทียมเนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้ากรัมนะถ้าเป็นรุ่นที่เป็นวัสดุกระจกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมนะครับส่วน realme สิบสาม Pro Plus ห้าจี ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นหนังเทียมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้ากรัมนะครับซึ่งต่างกันอยู่ที่ประมาณ สอง กรัมเท่านั้นนะซึ่งแบบห่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเช่นเดียวกันกับวัสดุกระจกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมทีนี้มาสรุปราคากันดีกว่าครับเริ่มต้นด้วย realme สิบสาม Pro ห้าจี กันก่อนนะครับตัวนี้ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสำหรับรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นสองพันสามร้อย บาท นี่คือราคาที่เราตีออกมาคร่าวๆนะ ให้แบบว่ามีบวกลบนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่เราประมาณนี้ นี่คือราคาเริ่มต้น ส่วนถ้าเป็นฝั่งของ realme สิบสาม Pro Plus ห้าจี นะครับ ราคาเริ่มต้นสำหรับตัว RAM แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับทุกคนเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่า realme สิบสาม Pro มันก็คือ segment ในงบประมาณหมื่นกลาง และเช่นเดียวกัน realme สิบสาม Pro Plus ห้าจี นี่คือ segment ในราคาประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน หรือประมาณเกือบ สองหมื่น อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอน realme ก็จะเปิดมาใกล้ๆเคียงกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่เราแบบเคยทำนำเสนอไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Reno สิบสอง Honor สองร้อย นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดไม่นานมานี้เอง realme ก็น่าจะทำไม่ต่างกันก็คือราคาก็จะไล่ๆเลี่ยกันนั่นแหละครับ และเช่นเดียวกันเห็นได้ชัดว่าแข่งกันเรื่องของ เอ ไอ เลยนะครับ ใคร เอ ไอ เหนือกว่า ใครสเปคดีกว่า ใครใช้งานดีกว่า ถ่ายรูปดีกว่า ชนะไปในศึกสงครามนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ยังไงก็รอดูผมรีวิวอีกทีหนึ่งและกันสำหรับ realme สิบสาม Pro และก็ สิบสาม ธรรมดานะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ และถ้าใครที่อยากเห็นเปรียบเทียบนะครับ แบบโอ้โหวางกันเป็นปึ้ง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 เกือบครบทุกรุ่นในงบและ segment นี้นะครับ ก็รอติดตาม ZZT I ZIXZESTER กันได้เลยนะครับผม และนี่เลยครับคือทั้งหมดของการสรุปของ สอง รุ่นนี้นะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ สอง รุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again เท่านี้ครับ สวัสดีครับ